ทำไมในสงครามโลกครั้งที่2นะครับกองทัพเรืออเมริกานะครับเคยใช้ไอศครีมนะครับเป็นอาหารที่มีความจำเป็นในการสู้รบนะครับหรือ fighting food นะครับในสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยเฉพาะในสมรภูมิแปซิฟิกนะครับไอศครีมเนี่ยนะครับเป็นอาหารหลักนะครับของกองทัพเรือนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ต้องมีบนทุกเรือเลยนะครับถึงขั้นขนาดติดตั้งเครื่องทำไอศครีมไว้เลยทีเดียวนะครับสาเหตุหลักๆก็เพราะว่านะครับไอศครีมที่ให้ทหารอเมริกันทานนะครับจะมีการนะครับเพิ่มนะครับคุณค่าทางด้านวิตามินนะครับโปรตีนนะครับและแร่ธาตุที่จำเป็นนะครับว่าแคลอรี่เนี่ยประมาณ200นะครับมีโปรตีนนะครับแคลเซียมนะครับวิตามินต่างๆนะครับ สารอาหารต่างๆนะครับผมยิ่งไปกว่านั้นนะครับจะมีอะไรปลอบใจทหารได้นะครับหลังจากอากาศร้อนในการสู้ในสมรภูมิแปซิฟิกนะครับแน่นอนนะครับการได้ทานไอศครีมเย็นๆเนี่ยนะครับก็ทำให้มีเรี่ยวแรงนะครับมีจิตใจที่ชุ่มชื้นได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าหลายๆมื้อเนี่ยนะครับจะขาดไอศครีมไม่ได้เลยนะครับเพราะมันมีส่วนผสมของนมและชีสที่มีสารอาหาร